สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี หกร้อยสอง ส่งมาตรา สามสิบสาม มา สิบหก ปี แล้วมาส่งมาตรา สามสิบเก้า ต่ออีก สิบ ปี ถ้าจะออกจากมาตรา สามสิบเก้า แล้วรับบำนาญ แต่จะยังอยากส่งต่อมาตรา สี่สิบ เพื่อจะรักษาสิทธิการรักษาพยาบาลจะได้ไหม อันดับแรกมาดูอายุของคุณก่อน คุณอายุถึง หกสิบห้า ปีหรือยัง ถ้าอายุเกิน หกสิบห้า ปีแล้วก็คือไม่มีสิทธิ์ครับ แต่ถ้าอายุยังไม่ถึง หกสิบห้า ปี มีสิทธิ์ครับ แต่คุณจะสมหวังแค่ครึ่งเดียว นั่นคือคุณมีสิทธิ์สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ แต่ไม่คุ้มครองเรื่องการรักษาพยาบาล จริงๆไม่เกี่ยวกับอายุด้วย ไม่เกี่ยวกับคุณเป็นมาตรา สามสิบเก้า สามสิบสาม มานานแค่ไหนด้วย ก็คือมาตรา สี่สิบ เนี่ยไม่คุ้มครองเรื่องการรักษาพยาบาลอยู่แล้ว จะสมัครตอนอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ไม่คุ้มครองอยู่แล้วครับ จะเอาเรื่องคุ้มครองรักษาพยาบาล มาตรา สี่สิบ ไม่ใช่ทางเลือก ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับ ใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถาม แล้วพบกันใน อี พี ถัดไปครับ สวัสดีครับ